พิธีลอยบาปเนี่ยของพระศาสดาคืออะไร อริยมรรคมีองค์แปด อันนี้ลอยบาปได้จริง นะ อย่างอื่นมันลอยไม่ได้จริง เพราะคนอื่นเขา เขาลอยบาปกันด้วย สารพัด วิธีที่เขาคิดค้นขึ้น ซึ่ง ไม่ใช่อริยมรรคมีองค์แปด หรือเป็นอริยมรรคมีองค์แปดบางส่วนที่ เขาทำแล้ว เขาคิดว่าเป็นส่วนแห่งบุญคือเขายังพอใจเป็นเพียงแค่บุญ นะเราประพฤติมรรคแปดเนี่ย สองแบบนะอย่าลืม เบื้องต้นกับเบื้องปลายถ้าเราทำมรรคแปดเบื้องต้นเนี่ยเราจะทำหวังเอาบุญ อืม อันนี้ ยังเนื่องด้วยอุปธิ ยังหลุดพ้นไม่ได้อืม แต่ถ้าเราทำอริยมรรคมีองค์แปดเนี่ย ที่ อีกระดับหนึ่ง ไม่เนื่องด้วยอุปธิแล้ว อันเนี้ยจะเป็นโลกุตระ คือหวังการหลุดพ้น แล้วเราทำเราต้องหวังการหลุดพ้น ต้องตั้งเจตนาให้ดีให้ถูก มรรคมีองค์แปด ชื่อของเขาจึงเรียกว่าเป็นการทำกรรมที่ไม่ดำไม่ขาว เป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม นะอย่าลืมกรรมมีสี่แบบ กรรมดำมีวิบากดำมี กรรมขาวมีวิบากขาวมี กรรมทั้งดำทั้งขาวมีวิบากทั้งดำทั้งขาวมี และอย่างที่สี่กรรมไม่ดำไม่ขาวมีวิบากไม่ดำไม่ขาวเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรมมี นะ คืออริยมรรคมีองค์แปด ทำกรรมแบบนี้จะสิ้นกรรม แต่นั้น จะสิ้นกรรมได้ก็ต้องทำกรรมเหมือนกัน และกรรมนี้จะเป็นไปเพื่อความสิ้นกรรม อืม ไม่ใช่ว่าจะสิ้นกรรมแล้วไม่ต้องทำกรรมต้องทำกรรมเหมือนกันและกรรมอะไรล่ะมรรคแปดไงอ่า ก็ไล่ตั้งแต่ สัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปะสัมมาวาจาสัมมากัมมันตะสัมมาอาชีวะสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิ แปดข้อ สองข้อแรกเป็นปัญญาสามข้อกลางเป็นศีลสามข้อท้ายเป็นสมาธิ นะ ก็ให้เรา ทราบนะ ไม่ต้องไปเถียงกันว่าปัญญาศีลสมาธิหรือศีลสมาธิปัญญามีทั้งคู่ อืมมีทั้งคู่ ศีลสมาธิปัญญาจะอยู่ในเสขสูตร ก็จะเรียงศีลสมาธิปัญญา เรียงสมาธิและปัญญาก็มีคือสมถะกับวิปัสสนา นะ พูดมรรคแปดย่อหรือสอง คือใช้คำว่าสมถะกับวิปัสสนาไม่ต้องเติมกรรมฐานนะ ไม่ต้องเติมคำว่ากรรมฐานเข้าไปไม่มี นะ ตรัสแค่นี้สมถะวิปัสสนาไม่ต้องไปเติมเพิ่มอะไร และสมถะคืออะไรวิปัสสนาคืออะไรพุทธเจ้าก็มีตรัสบอกไว้หมด เนี่ยในความสมบูรณ์ในนิยามศัพท์ของพระองค์ คำพระองค์ที่ว่ายากยากเราไม่เข้าใจเนี่ยไม่เป็นไร เสพคบไปเรื่อยๆฟังไปเรื่อยๆอ่านไปเรื่อยๆ เดี๋ยวเจอเองเดี๋ยวเจอพระสูตรข้างหน้าเอง สมถะหมายถึงอะไรวิปัสสนาหมายถึงอะไร สมถะทำแล้วจิต จะเจริญจิตเจริญแล้วจะทำอะไรละราคะได้ วิปัสสนาทำแล้วได้ประโยชน์อะไร นะปัญญาจะเจริญ ปัญญาเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรจะละอวิชชาได้ ละอวิชชาได้แล้วได้ประโยชน์อะไรไง ได้อะไรทราบไหม ก็จะเป็นปัญญาวิมุตติไง แล้วจิตเจริญแล้วได้ประโยชน์อะไรพระเจ้าบอกก็จะเป็นพวกเจโตวิมุตติไง อืมเห็นไหม เนี่ยพระสูตรหมดเลยพุทธวจนะทั้งหมด นะ งั้นเรา เราต้องตอบในสิ่งที่พระเจ้าเคยตอบไว้แล้ว และนั่นก็คือคำตอบที่มันสมบูรณ์บริบูรณ์ ถูกต้องไม่มีข้อผิด ซึ่งไม่มีใครสามารถคิดออกหรอก เราไปถามคนสิบคนชาวพุทธสิบคน นะถ้าไม่ได้ศึกษาพุทธวจนะตอบไม่ได้ หรือประพฤติปฏิบัติมา โดยไม่ได้ใช้พุทธวจนะก็จะตอบไปหลากหลายสิบแบบยี่สิบแบบ แต่คำพุทธเจ้าจะบริบูรณ์นะ